แต่ถามว่ารักไหม เหนื่อยนักแล้วรักไหม ฉันคงยังมีใจตอบว่ารัก แต่ถามว่าท้อไหมฉันตอบเลยว่าไม่ อยากเย็นจนเกินความเข้าใจ
วันนี้พี่ตั๊กต้องขอขอบคุณบาสมากๆเลยที่แบบว่าบาสยังอุตส่าห์เอาแนวแบบอย่างงู้นมาร้องให้เราฟัง
ฟังสบายฟังเพลินแล้วแบบว่าสะอาดสะอ้านมากร้องแบบดีเนาะ
ฟังเลยดีกว่าดาวกับดาวประดับฟ้าครับ
เธออยู่สูง แสนไกลจากตรงนี้ ฉันเข้าใจดี เราต่างกัน แต่บังเอิญ เธอมีหัวใจให้ฉันเรารักกัน ฉันโชคดี โชคดีที่ฉันมีเธอที่พร้อมจะเคียงข้างกันเดินดินด้วยกัน แต่อย่าเลยแค่รออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไปหา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นแหละดีเป็นดาวประดับฟ้า รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเธอ สองมือของฉันจะสร้างฝันหัวใจของฉันจะทุ่มเท เพื่อเธอคนเดียว แค่รออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไปหา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นแหละดีเป็นดาวประดับฟ้า รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเธอ ให้โลกได้รู คนอย่างฉัน คู่ควรจะรักเธอ
งั้นรับไปเลยนะครับ ห้าพัน บาท เดี๋ยว
คอมเมนต์ก่อน
ขอต้องคอมเมนต์ก่อนครับ
เอาเอาความไม่มั่นใจก่อนความไม่มั่นใจคือเดินขึ้นเดินลงอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งเพลงเลยอ่ะอันนี้คือความไม่มั่นใจของของการร้องเพลงในครั้งนี้ของมันเลย
มันมากครับ
มันยังไง
มันเป็นยังไงผมเดินขึ้นเดินลงไงครับ
ก็ดู
มันไม่ควร
มันน่ารำคาญไง
เออ
การร้องมันมีหลายเทคนิคครับ
แต่กูไม่เอาเทคนิคเนี้ยเทคนิคเนี้ยกูไม่เอา อยากได้เทคนิคแบบนี้
เริ่มจากเปิดปาก เปิดปะ เปิดปากเปิดคอ
ครับ
เปิดท้อง
ครับ
แล้วปิดจ็อบ
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ
คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ฮะ
ผมบอกผมเคยโทรคุยกับพี่แมวนะ
พี่แมวจิรศักดิ์
ครับพี่แมวที่พี่แมวร้องไงมันไม่ใช่นะพี่
มันต้องร้องแบบผมเหรอ
ครับ
ถูกต้องครับ
จะพูดยังไงกับมันอ่ะ
โทรไปคุยกับเจ้าของเพลงว่าเขาร้องผิดเราต้องร้องให้ถูกต้องร้องอย่างนี้ครับ
อ๋อเหรอ
พี่คะ เราอย่าเสียเวลาตรงนี้เลยค่ะ
บาสออกมาเลยครับ อ้าววันนี้บาสจะร้องถล่มดาวได้หรือไม่ได้คณะกรรมการต้องตัดสินใจครับ
แต่ถามว่ารักไหม เหนื่อยนักแล้วรักไหม ฉันคงยังมีใจตอบว่ารัก แต่ถามว่าท้อไหมฉันตอบเลยว่าไม่ อยากเย็นจนเกินความเข้าใจ
แค่รออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไปหา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นแหละดีเป็นดาวประดับฟ้า รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเธอ
คุณดาวบอกว่าให้เวลาคณะกรรมการประชุมกันก่อนดีไหมเผื่อจะตัดสินใจอะไรไม่ได้
ประชุมว่าจะเอาเข้ามาอีกไหมเนี่ยเหรอ
ขาลงนะดาวเราขาลงนะ
ครับถล่มดาวได้หรือไม่ได้ชูป้ายครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ขาดนะครับรับไป ห้าพัน บาทครับ
ครับ
เดินทางกลับมุกดาหารโดยสวัสดิภาพครับเจอกันครับ
สเปคของผู้หญิงผู้ชายในฝันเนี่ยชอบแบบไหนกันบ้าง
สเปคของนุ้ยนะก็แค่มีหูขวาข้างเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยคามี ใครเขามีหูขวาสองข้าง ข้างเดียวนี่แหละครับตรงไหนอ่ะ
เพราะว่าชีวิตนุ้ยก็คือ ไม่ได้ผ่านมือใครมาเลยตอนนี้
ผ่านแต่มือตัวเอง
ใช่
เอาพี่ตั๊กว่า
ชอบใช้ตัวเล็กๆค่ะต้องเล่นลิเกเป็นนะมือไม้อ่อนใช่
คนเดียวคนเดียว
ใช่ใช่โอ้ยใครใครก็รู้จักเนอะ กุ้งสุธิราชไง เออชอบ